จะเป็นเศษแล้ว
อะฮะ
นี่เศษหมดแล้วเนี่ยของเจ๊เนี่ยอ่ากี่แผ่นอะสามสิบเกือบสี่สิบแผ่นนะ
นะ อา ค่ะ
อ่า
อันนี้มาอยู่หน้า หน้าร้านเลย อันนั้นเขาทำอะไรคะน่ะ?
อันนี้ก็เหมือนกันงานที่ที่เดียวที่เดียวกัน
อืม
งานที่เดียวกัน
งานที่เดียวกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชั้นวางของนู่นฮะ
อ๋อ เป็นชั้นวางของ
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีมีไม้
อ๋อ มีไม้
ตรงนี้ก็ส่งทำสี
อะฮะส่งทำสีเหมือนกัน
ครับ
โอ้ได้หลายอันแล้วเนี่ย
ครับ
ใกล้หมดแล้วเนี่ย
ก็หัวเศษเจ๊นี่ไงเหลือแค่เนี้ย
อันนี้เป็นเศษแล้วใช่ไหม?
เนี่ยเศษมันละเศษเกือบสี่สิบแผ่นนะเหลือเศษแค่นี้
40 แผ่นเหลือเศษแค่นี้ พี่ศรีเรามีอันนี้เหรอ เรามีชิ้นตัวอย่างเจาะรูสี่เหลี่ยมไหม?
บ่มีแล้วเจาะรูสี่เหลี่ยมสแตนเลสบ่มี
ไม่ อันนี้เป็น เป็นเหล็กค่ะ
เหล็กบ่
เออ มีไหมของเรา
มี
ขอนะคะ
ฮะ
ขอ
จะเอาไปหมดเลยเหรอ
ไม่หมด
เอาสิ ก็เอาสิ
อ่ะป้าศรีเอาถุงมือ
เจ๊จะเอาไปทำอะไร
เอาไปทำชิ้นตัวอย่างค่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้
มี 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 มีลังไหม
มีดี
เอาใส่ลังดีกว่า
น้องน้องลางไปอื่น
อืม โอ้ งานได้ตั้งเยอะ
มา มาส่งเองที่ราคาเดิมหรือเปล่าไอ้เจ๊เนี่ย
ราคาเดิม กำลังจะเพิ่มค่าขนส่งใกล้เหลือเกิน เอาสองแผ่น แล้วนึกมายี่สิบแผ่น
แหมถ้า
อืม
ไม่ไม่สั่งตั้งแต่ที่แรกก็ยังว่านะ
อ่าอ๋อ อันนี้ใกล้ใกล้เสร็จละ เดี๋ยวส่งทำสีอย่างเดียว
นี่นี่เดี๋ยวส่งคำสีก็โอ้ยมันตอนนี้ทำใหม่ๆนะไม่มีที่จะไว้
อันไหน อันอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ไงมาให้ลูกชายปริ้นมาไอ้เมื่อวานนี้เรื่องงานเลย
อ๋อ อันนี้ อันนี้อย่างนี้ป่ะ
นี่แหละใช่ในตัวอย่างครับ
อันนี้คือตัวอย่างเขาอ๋อทำเป็นสีนี้
อ่า ตัวอย่างกันครบ
อีกฝั่งหนึ่งใส่ไม้
ใช่ ครั้งแรกอะผมไม่ได้ทำหรอก
อ่าฮะ
เนี่ยผมเพิ่งมาทำก๊อปเขา
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ไงหัวเตียงด้วย
มีหัวเตียงด้วยเก่งจัง โอ
ตัวนี้ตั้วอย่างเขาตัวอย่าง
หัวเตียง
แต่ผมทำไอ้ที่เขาสั่งทำนะผมก็ส่งทำสีมาแล้ว
อ๋อ อืม
อันนี้ตัวอย่างเขากลับมาเป็นตัวอย่าง
นี่ตัวอย่าง อืมอ่ะไปงานแต่งใครเนี่ย
เหนื่อยเจ๊เหนื่อยเหนื่อยมากเลยระยะนี่ไง
อ๋อ อันนี้เป็น
นี่ พอดีให้ลูกชายปริ้นมาเมื่อวาน
อ๋อ เป็นงานที่เพิ่งทำ
ผมว่าคุณมากที่ผ่านมาไม่ได้เก็บไม่ได้ถ่ายงานเก็บไปเลยไง
อ๋อ แล้วไปหาลูกค้ายังไงเนี่ย
ก็ขาประจำเองไม่ผม
อันนี้ขาประจำ
ครับอันนี้งานตัวเดียวกัน แต่ว่า
อ๋อ ช่วยกันทำสองคน
แบบนี้ไง
โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นชั้นชั้นวางของเจ๊
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไปแบบมันใช่ไหมเดี๋ยวเอาไม้เอาไม้เสียบใส่นี่แล้วก็ตั้งกับผนัง
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ข้างกับตู้
อืม
เนี่ยดูเลย มือจะหงิก
โอ้ยรับทรัพย์ เสร็จแล้ว รับทรัพย์แล้ว
โหเจ๊แย่เลย